วันนี้นะคะเราก็จะพาลูกค้านะคะมาดูรถตู้สวยๆนะคะที่เราตกแต่งภายในใหม่นะคะพร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่หารถตู้แต่งพร้อมใช้นะคะ เราก็มีบริการรถตู้ที่แต่งครบจบพร้อมใช้ให้ลูกค้าดูนะคะมีมากมายหลายปีหลายแบบหลายราคาเลยนะคะลูกค้าสนใจ รถประเภทไหนแบบไหนนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่ารถคันนี้นะคะสวยงามขนาดไหนนะคะไปชมกันเลยค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรถตู้ปี 2016 นะคะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota commuter เครื่อง 3,000 ปี 2016 เกียร์ธรรมดานะคะเครื่องยนต์ดีเซล คันนี้นะคะตกแต่งภายในใหม่สวยหรูหราน่าใช้มากเลยนะคะเป็น VIP เต็มเลยแล้วก็ภายนอกนะคะก็จะมีชุดแต่งเป็นสเกิร์ตรอบคันแล้วก็มีล้อแม็กขอบ 17 ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าที่เปิดฝากระโปรงกันไว้แล้วก่อนเลยนะคะ ดูด้านหน้ากันก่อนเลยนี้นะคะ หน้าตาเดิมๆนะคะด้านใน mark น็อตนะคะ จุด mark น็อตยังอยู่เลยนะคะ หน้าตาเดิม จะเป็นด้านบนฝากระโปรงนะคะ ก็จะเป็น กระจกมองมุมหรือว่ากระจกงวงช้างนะคะอันนี้เป็นชุดแต่ง ไฟหน้าใสๆนะคะ มีสเกิร์ตหน้า เดี๋ยวเราไปชม ด้านในกันนะคะ บันไดแบบมีไฟด้วยนะคะ คอนโซล ก็จะเป็นทีวี คันนี้เราแต่งเป็น VIP เต็มนะคะ เป็น V ใหม่ เบาะเป็นเบาะ9ที่นั่ง VIP นะคะ มาดูด้านหน้านะคะ จะมีเครื่องเล่น ล้อแม็ก อันนี้เป็นล้อแม็กขอบ 17 นะคะ เป็นเบาะ9ที่นั่งนะคะเบาะ9ที่นั่ง VIP ด้านหลังก็มีตู้ซับนะคะ บอดี้ด้านข้างนะคะ รถสีขาว สวยมีเสน่ห์นะคะคันนี้ อันนี้ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ผ้าม่าน คันนี้ก็แต่งครบจบพร้อมใช้หมดแล้วนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นภายใน VIP เต็มด้วยนะคะ รถสวยบอดี้เดิมบางหน้าเดิมท้ายเดิมนะคะ ใครที่สนใจหารถสเปคประมาณนี้นะคะ คันนี้ราคาดีเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 795,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ โทรเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่มุมขวานี้เลยนะคะ แล้วก็เราก็ยังมีรถอีก มากมายหลายคันนะคะ ให้ลูกค้าได้เลือกดูเลือกชมนะคะ ยังมีอีกหลายคันเลยนะคะ สนใจนะคะ แวะเข้ามาดูได้ที่ 3KNP ยนตกิจนะคะ เปิดให้บริการทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ